ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Auto Sphere ช่องที่เราพาคุณดิ่งลึกไปในโลกของรถยนต์ ตั้งแต่รุ่นใหม่ล่าสุด ไปจนถึงรีวิวแบบละเอียด เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกข้อมูลสำคัญก่อนตัดสินใจซื้อถ้าคุณรักรถยนต์จริงๆ อย่าพลาด เพราะวันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งใน SUV ที่สำคัญที่สุดของ Honda สำหรับตลาดโลกนั่นก็คือ Honda HRV รุ่นใหม่ ปี 2026 Honda HRV ถือเป็นตัวเลือกยอดนิยมมาตลอดสำหรับคนที่ต้องการรถ crossover ที่ลงตัว ทั้งความอเนกประสงค์สไตล์ความสะดวกสบาย และความประหยัดน้ำมันตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรก HRV ก็มักจะถูกมองว่าเป็นรถที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง Control V ที่ใหญ่กว่า และ WRV ที่เล็กกว่า และในปี 2026 Honda ได้ทำการปรับโฉมครั้งใหญ่ที่ตั้งใจจะยกระดับมาตรฐานในกลุ่มรถประเภทนี้เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เริ่มกันที่การออกแบบภายนอก Honda HRV ปี 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่โดดเด่น และบึกบึนกว่ารุ่นก่อน Honda เลือกใช้เส้นสายใหม่ ที่หรูหรา และสปอร์ตมากขึ้นด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดดีไซน์คมชัด และกันชนที่สปอร์ตขึ้นไฟ Daytime Running ถูกออกแบบ ให้กลมกลืนกับตัวรถทำให้ดูโมเดิร์นและพรีเมียมยิ่งขึ้นมองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายที่ แข็งแรงด้ามจับประตูแบบฝังในรุ่นท็อป และล้ออัลลอยที่มีให้เลือกสูงสุดถึง 19 นิ้ว ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่เชื่อมด้วยเส้นไฟพาดกลางทำให้ดูทันสมัยและโดดเด่นขึ้นอย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสาร Honda ปรับปรุงครั้งใหญ่เช่นกัน โดยเน้นความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแดชบอร์ด ใช้การออกแบบใหม่ ที่เรียบง่ายวัสดุภายในคุณภาพดีมีทั้งหนัง และ soft touch มอบความหรูหรากว่าที่เคยหน้าจอกลางแบบลอยตัวมีขนาดสูงสุดถึง 10.2 นิ้วในรุ่นท็อปมาพร้อมระบบ Honda Connect เวอร์ชันใหม่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึง Amazon Alexa และการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ OTA หน้าจอมาตรวัดหลังพวงมาลัยเป็นแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบที่ปรับแต่งได้ตามต้องการ เช่น แสดงแผนที่เพลงหรือข้อมูลรถยนต์ในรุ่นสูง ยังมี Head Up Display เพิ่มความล้ำยุคจุดที่หลายคนชื่นชอบคือพื้นที่เบาะหลังที่กว้างขึ้น เนื่องจากฐานล้อถูกขยายทำให้ผู้โดยสารนั่งสบายกว่าเดิม และยังคงมีระบบ Magic Seat ของ Honda ที่สามารถปรับเบาะได้หลายรูปแบบเพิ่มความยืดหยุ่นในการขนของถือเป็นจุดเด่นที่คู่แข่งยังทำได้ไม่เท่า ด้านสมรรถนะ Honda HRV ปี 2026 มีหลายทางเลือกตามตลาด โดยเครื่องยนต์มาตรฐานคือเบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบชาร์จ ให้กำลังประมาณ 180 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ CVT หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ในบางประเทศสำหรับคนที่เน้นประหยัด Honda ยังมีรุ่น e:HEV Hybrid ซึ่งใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรทำงานรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวกำลังรวมประมาณ 200 แรงม้า ให้การขับที่นุ่มนวลประหยัดแต่ยังคงแรงบิดทันใจในเมือง ในบางภูมิภาคยังมีรุ่น Plug-in Hybrid ที่สามารถขับด้วยไฟฟ้าล้วนได้ประมาณ 80 กิโลเมตร เหมาะกับคนเมืองที่อยากลดการใช้น้ำมันรุ่น มาตรฐานเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าแต่ก็มีระบบ AWD ในรุ่นสูงหรือตลาดที่ต้องการโดย Honda ยังปรับช่วงล่างใหม่ ให้ขับสบายขึ้น พร้อมทั้งเพิ่มการเก็บเสียงให้เงียบและพรีเมียมกว่าเดิม ด้านความปลอดภัย Honda ยังคงจัดเต็ม HRV ปี 2026 มาพร้อมแพ็กเกจ Honda Sensing เป็นมาตรฐานทุกรุ่น ซึ่งรวมถึง Adaptive Cruise Control, Lane Keeping Assist ระบบป้องกันการชน ระบบเตือนรถในจุดบอด Recross Traffic Alert และการจดจำป้ายจราจรรุ่นสูง ยังมีระบบกล้องรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดโครงสร้างตัวถังใช้สถาปัตยกรรมใหม่ที่แข็งแรงขึ้น ทำให้ได้มาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด ในด้านเทคโนโลยีและความสะดวกสบาย HRV ใหม่ นี้มี Wireless Charger ช่องชาร์จ USB-C หลายจุด ระบบเสียง Bose ในรุ่นท็อป เบาะนั่งแบบระบายอากาศและอุ่นได้ หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามา และระบบปรับอากาศแยกโซนไฮไลท์ที่น่าสนใจคือระบบ Smart Key บนสมาร์ทโฟน ที่สามารถใช้โทรศัพท์ในการล็อกปลดล็อกสตาร์ท หรือแม้กระทั่งตรวจสอบข้อมูลรถจากระยะไกลผ่านแอป Honda เรื่องราคา Honda วาง HRV ไว้ ในระดับที่แข่งขันได้ โดยรุ่นเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 25,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 900,000 บาท ส่วนรุ่นท็อป Plug-in Hybrid ราคาจะอยู่ราว 38,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1.4 ล้านบาท ถือว่าคุ้มค่ามาก เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีความปลอดภัย และสมรรถนะที่อัปเกรดมา Honda ตั้งใจจับกลุ่มลูกค้าหลายประเภทสำหรับคนรุ่นใหม่ดีไซน์สปอร์ตและเทคโนโลยีที่ล้ำจะเป็นจุดดึงดูดสำหรับครอบครัวก็ได้ความกว้างขวางและความปลอดภัยครบถ้วน ส่วนคนที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมรุ่นไฮบริดและ Plug-in Hybrid ก็ตอบโจทย์ทั้งประหยัดและแรงพอตัว ถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Corolla Cross, Mazda CX 30 Hyundai Kona และ Kia Seltos HRV ปี 2026 โดดเด่น ด้วยความลงตัวของสไตล์ความอเนกประสงค์และความทนทานในแบบฉบับ Honda โดยเฉพาะ Magic Seat และระบบไฮบริดที่เป็นจุดแข็งที่คู่แข่งยังขาด สรุปได้ว่า Honda HRV ปี 2026 ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นมันไม่ใช่แค่ crossover เริ่มต้นอีกต่อไปแต่กลายเป็น SUV ที่ดูดีเทคโนโลยีล้ำ และประหยัดพลังงานตอบโจทย์คนหลายกลุ่มทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นเอเชียอเมริกาเหนือหรือยุโรป แล้วคุณคิดอย่างไรกับ Honda HRV รุ่นใหม่ ปี 2026 คันนี้มันจะสามารถล้มคู่แข่ง และขึ้นเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของกลุ่ม crossover ได้หรือไม่คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์และกดติดตาม Auto Sphere เพื่อไม่พลาดรีวิวและข่าวสารรถยนต์ใหม่ๆ จากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยและอย่าหยุดรักรถยนต์